สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farmmicnl Chanel นะคะ วันนี้ฟาร์มก็กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ใหม่ด้วย คือเอาจริงๆนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับช่องฟาร์มก็จะพูดคำว่าหาทำนะคะ ก็คือแบบคอนเทนต์เยอะมาก ในช่องก็จะมี reaction คือทุกอันมันก็เป็น reaction นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเป็นชื่อคอนเทนต์อื่นที่ไม่แบบแบบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ reaction อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำนิยายในจอยลดานะคะ เพราะว่าฟาร์มเป็นแฟนคลับจอยลดามาก คืออ่านเยอะมาก ถ้าได้ดูนะคะ ก็จะมีประมาณอยู่ในคลังเนี่ย สี่ถึงห้าร้อย เรื่อง คือเยอะมากพูดเลยนะคะ อ่ะ วันนี้ฟาร์มก็ยกมาทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ อ่ะ เกริ่นก่อน เรื่องแรกนะคะ กับเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นศิลปินในไทยเนาะ เป็นคู่จิ้นอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบบเราก็ตามมาจากซีรีส์ ตามมาจากโมเมนต์ต่างๆ ในด้อมของเขานะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่สามนี่แหละค่ะ ที่เพิ่งเข้าเรือเนี่ย ไม่ใช่เข้าเรือ เพิ่งขึ้นเรือเขาได้ประมาณ ห้า เดือน ที่แบบเข้าแบบเข้าเลยนะ พยายามจำหน้า พยายามจำบุคลิก พยายามเข้าด้อมอะไรเงี้ย ก็คือแบบก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าด้อมขนาดนั้นด้วย เพราะว่าเราก็ติดตามแค่แบบบางอย่าง ติดตามเพลงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะอ่านเป็นนิยายแทนนะคะ ซึ่งวันเนี้ยฟาร์มยกมาสามเรื่อง ก็จะมีการให้คะแนนความสนุกด้วย เป็นความชอบเฉพาะตัวนะคะ ฟาร์มรู้สึกว่าสนุกก็ให้คะแนนเท่านี้ แต่ว่าถ้าคนอื่นอ่านเนี่ย คนอื่นอาจจะแบบเต็มร้อยเลย แต่วันนี้เราเต็มสิบเนาะ ก็มาดูกันว่าเรื่องไหนเนี่ย คุณเคยอ่านหรือเปล่า หรือว่าคุณมีเรื่องอะไรแนะนำฟาร์มเนี่ย ก็สามารถทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวฟาร์มมารีวิวมาแนะนำได้นะคะ อ่ะ ไปเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ Black Gift นั่นเองค่ะ Hashtag Traffic Wave นะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยอ่านเรื่องนี้นะคะ หรือว่าไม่เคยดูซีรีส์ทั้งสองเรื่องก็คือ Blacklist กับ Gifted นะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี้ยเป็นนักแสดง ไม่ใช่ เออ เป็นนักแสดงของซีรีส์ทั้งสองเรื่อง ก็คือเป็น มันเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวละครนะคะ Traffic เนี่ยก็คือคุณณนนท์กรภัทร ส่วนเวฟเนี่ยก็คือชิมมอนวชิรวิทย์ใช่ไหมคะ ก็เป็นการยืมเมด เป็นการยืมตัวละครจากในซีรีส์บุคลิกต่างๆอะไรเงี้ย ก็คือยืมมาแทบหมด แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ตรงนะจ๊ะ เนื้อเรื่องไม่ตรง ปมเนี่ยไม่ตรง จะเป็นการเล่าเรื่องใหม่ แต่ว่ามีแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนว่า ทัฟฟิกเนี่ยก็มีเป็นบุคลิกเหมือนกัน แต่ว่าปมไม่ใช่ปมสิ พื้นหลัง background อ่ะ หรือพื้นหลังนั่นเองค่ะ ก็ไม่ได้เหมือนในละเอ่อเหมือนในซีรีส์ ก็จะมีเรื่องพัวพันเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าสองเรื่องเนี่ยก็มีนักแสดงที่คนเดียวกันแต่เล่นสองเรื่องนะคะ ก็คือเหมือนเอาเป็นแฝดอะในเรื่อง ก็คือฟาร์มก็อาจจะพูดงงๆนะคะ แต่ว่าเรื่องเอ่อมันชอบอะเนาะ เราก็อยากทำ เพราะว่าจำไม่ผิดมีการคอมเมนต์ขอเข้ามานะคะ ว่าอยากให้เปิดกลุ่ม ถ้าเปิดกลุ่มเนี่ย มันก็จะต้องแนะนำเยอะมาก ซึ่งถ้าแนะนำอย่างนั้นนะฟาร์มไม่สามารถที่จะเล่าและเป็นการแนะนำได้ เพราะว่าบางเรื่องก็ไม่อยากสปอยนะคะ แล้วบางเรื่องเนี่ยฟาร์มก็จะต้องกลับไปอ่านด้วย เพราะว่าบางเรื่องก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านณปัจจุบันนะคะ คืออ่านมานานแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเป็นภาพจำที่ดีนะคะ เหมือนทั้งสามเรื่องนี้เลย คือทั้งสามเรื่องเนี้ยคืออ่านมาแบบ บางเรื่องก็อ่านมาเมื่อเมื่อห้าเดือนที่แล้ว บางเรื่องอ่านมาปีที่แล้ว แต่ว่าชอบมาก เนื้อเรื่องดีอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาเล่าเรื่องย่อๆกัน เรื่องนี้นะคะ ก็คือเปิดเรื่องมาผ่านเอ่อ อี พี หนึ่งเลย ก็คือเว็บเสียชีวิต ด้วยการที่แบบเหมือนว่าทานยาโรคประจำตัวเนี่ยไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีการแกล้งจากคนใกล้ตัว หรือว่าคนที่แบบอยู่ในกลุ่ม หรือว่าอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน อ่ะ เราพูดกว้างๆ แต่จริงๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ามันคือใครเนาะ อ่ะ พอเว็บเสียชีวิตลงเนี่ย ก็จะมีการสืบว่าเว็บเสียชีวิตได้ยังไง เพราะว่าเป็นการแกล้งนี่ ใช่ไหม ก็จะมีการเกี่ยวพันจะถึงครู ถึงผอ ถึงเพื่อนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เว็บเนี่ยยังไม่ได้ชะตาขาด หรือว่าอายุขัยยังไม่ได้หมดนะคะ ก็คือเป็นการเสียชีวิตก่อนอายุขัยหมดนั่นเองค่ะ เว็บก็ได้เข้ามาอยู่ในร่างของแอนดิวนะคะ ที่เสียชีวิตโดยโรคประจำตัวเหมือนกัน นั่นคือโรคหัวใจนะคะ กำเริบแล้วน่าจะแบบกินยาไม่ทันหรือว่าไปหาหมอไม่ทันเนาะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่รู้นะคะ พูดเลยว่าเพื่อนไม่รู้ เอ่อ แอนดิวเนี่ยจะเป็นหนุ่มที่มีความหล่อเป็นอาวุธก็เหมือนกัน เอ่อ สโลแกนก็เหมือนในตัวซีรีส์เนาะ พอแอนดิวฟื้น ไม่แน่ใจว่าเพื่อนไม่รู้หรือว่าเพื่อนรู้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็อ่านมานานแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นการสรุปเรา เราอยากทำคอนเทนต์นี้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเขียนเขียนไว้ แล้วก็เรื่องราวเนี่ย มันก็จะชุลมุนนิดนึง เพราะว่ามันเป็นชื่อเรื่องว่า Black Gift Black Gift ก็คือเป็นการเอา Blacklist กับ Gifted มาโคจรมาเจอกัน มาคอลแลบกัน ซึ่งเรื่องนี้ฟาร์มอยากให้ทำเป็นซีรีส์ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนนิยายนะคะ ไม่แนะนำว่าแบบ เฮ้ย มีแฟนคลับเรียกร้อง อยากให้มีซีรีส์แบบนี้ เอาสองเรื่องมาเจอกัน แต่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยฟาร์มแนะนำว่า อาจจะมาเจอกัน เพราะมันสามารถเป็นโคจรเดียวกันได้ เพราะว่าตัวอะไรนะ Blacklist เนี่ยก็มีความฉลาด ความเก่ง แต่ไม่ได้ระดับอัจฉริยะเท่า The Gift ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเก่งแบบในแบบสมมติ Blacklist อยู่มหกอย่างเงี้ย แต่ว่าความรู้จริงๆอาจจะปีหนึ่งหรือปีสอง แต่ Black เอ่อ แต่ Gifted มันเป็นศักยภาพนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะตามหา ว่าใครฆ่าเว็บ คือมันมันบอกอยู่แล้วนะคะ คือ เอ่อ ถ้าทุกคนไปอ่านเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าเว็บโดนแกล้ง มีคนไม่ชอบ ในการชอบ อ่ะ <laughs> ก็คือมีคนชอบนะคะ แต่ว่า คือเว็บว่ามันเป็นอะไรนะ มัน มันเป็น เหมือนพ่อมดชั่วใช่ไหม เออ ฉายา ก็ประมาณนั้น เป็นคนที่เย็นชา อ่า แล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าถ้าสมมุติเวฟ มันเรียกว่าอะไรอะ เวฟมาอยู่ในร่างแอนดิว คนที่สดใสร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส กลายเป็นคนเย็นชา คิดว่าคนใกล้ตัวของแอนดิวจะจับได้ไหม ต้องไปอ่านนะจ๊ะ แล้วจะจับได้หรือเปล่าว่าใครคือคนร้ายที่ฆ่าเว็บ ก็ต้องไปอ่านเนาะ ก็คือเรื่องนี้มันก็จะประมาณเนี้ย ฟาร์มก็ไม่รู้ว่า คือไม่อยากสปอยอ่ะ เพราะว่า อันเนี้ยเป็น อ่ะ ถ้า ถ้าเล่าจริงๆนะ ก็คือมีเริ่ม แล้วก็ มีกลางก็คือได้เจอกับเพื่อนของแอนดริว แต่ว่ายังไม่เล่าปมนะคะ มันจะมีปม มัน มันจะมีปมทั้งฝั่งแอนดริว ฝั่งทัฟฟิก ฝั่ง คนคนหนึ่ง นะคะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยฟาร์มให้คะแนน เก้าจุดห้า นะคะ สำหรับความสนุกที่หัก ศูนย์จุดห้า ก็คือ เราอะ สงสารเวฟ คือเราไม่ เราเข้า เออ นิยายมันสนุกนะคะ ก็คือแบบไม่ใช่ว่าไม่สนุกแต่ว่า คือเข้าใจแบบแฟนคลับสงสารศิลปินไหม ก็คือแบบเราอ่านแล้วเราเห็นว่าแบบเวฟโดนแกล้งจนตาย ตายแล้วมาอยู่ร่างแอนดิว แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ ที่หน้าตาเหมือนเพื่อนเก่าอย่างเงี้ย ถูกไหม ใช่ไหม อ่ะ ก็พอละ เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องที่สองนะคะ ฟาร์มอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายตอน ตีหนึ่งนะจ๊ะ ตอนเล่น ถ่ายตอนห้าทุ่มนะคะ อ่ะ มาเรื่องที่สอง เรื่องนี้คือ the best อะถ้าพูดจริงๆก็คือเป็นเรื่องแรกที่อ่านจอยลดาคือเรื่องนี้ ย้ำเลยต่อให้เราเนี่ยมีเออเราเป็นคนที่อยู่ในหลายเรือมีหลายคู่จิ้นที่ชื่นชอบแต่เรื่องนี้คือเรื่องแรก และเป็นคู่แรกด้วยที่ติดตาม นั่นคือเรื่องคนรักคนที่สองนะคะ แฮชแท็กออฟกันนั่นเองจ้า คู่นี้คือ the best อยู่แล้วเพราะว่านิยายนะคะก็คือไม่ว่าเรื่องไหนก็คือแต่งดีมาก แต่ชอบเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็จะ มีความดราม่าสูงมาก อ่ะเรามาเล่ากันเลยเออ เออคนเออพี่ออฟเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามีการแอบคบ เพราะว่ามีความรู้สึกดีๆกับกันแต่ว่าเราก็ไม่มันเรียกว่าอะไรเป็นการแอบคบที่แบบ กันชอบฉัน ฉัน อย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยคือมันมีความหยิ่งยโสมีทิฐิอะ อะไรประมาณนี้แต่ว่า กันก็มาที่หลังในเรื่องเนาะ ซึ่งกันรักออฟมากรักจนเป็นคนรักคนที่สองเพราะว่าออฟเป็นคนพูดเองว่ากันคือคนรักคนที่สองของเขาไม่ใช่ไม่ใช่ชู้ไม่ใช่แบบเป็นกิ๊กแต่ว่าเป็นคนรักเลยนะคะ มันเลยทำให้ออฟเนี่ยดูไม่ดีในสายตาของคนอ่าน แต่เอาจริงๆฟาร์มว่าออฟก็มีความมีมีมีการรักของ มีการรักให้กันบ้างมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบจะไม่รักอย่างนั้นก็ต้องชอบหรือไม่ก็ปลื้ม แต่ว่าวันหนึ่งมันเอ่อเราไม่ได้เล่าระยะเวลาจนถึงวันนี้นะก็คือมีวันหนึ่งนะคะออฟก็จะต้องแต่งงานกับแฟนของเขาเนาะ กันก็แบบอาจจะมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก่อนที่กัน จะยอมถอยออกมาจากคำว่า คนรักคนที่สอง แต่ว่า วันที่กันถอยคือวันที่กันจะไปบอกข่าวดีให้กับออฟฟัง แต่ว่า ออฟไม่ได้เลือก ถ้าจำไม่ผิดนะคะออฟไม่ได้เลือกกันในวันนั้นที่กันไปถึง แล้วกันก็ออกมาโดยที่กันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ถูกต้องค่ะในเรื่องนะคะกันทองนะคะก็อันนี้เราไม่คอมเมนต์อะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นการแต่งมันเป็นการจิ้น แต่ว่าเราดูที่ มันเรียกว่าอะไรสำนวนการแต่งเนาะค่ะคือมันสนุก เราก็ไม่สปอยนะคะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันยาวอย่างน้อยเนี่ยในเรื่องน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ปีเพราะว่าการถอยมาแล้วไง ออฟยังไม่รู้ ถูกไหมมันก็ต้องมีตัวแปรสำคัญหลายๆตัวที่จะเข้ามาทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเจอกันแต่ถ้ากลับมาเจอกันจะกลับไปรักกันได้หรือเปล่าต้อง ไปอ่านนะจ๊ะเรื่องนี้ก็ ให้ เก้าจุดห้า สำหรับฟาร์มอะ ถ้าเรื่องสนุก สนุกมากเลยนะ เป็นนักเขียนที่รู้ รู้จักแบบ เรากดติดตามไว้ ชอบเนื้อเรื่อง ชอบตัว image ตัวละครที่ยืมมาจากซีรีส์หรือเอามาจากชีวิต เอามาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวละครที่มีชีวิตจริงๆใน ใน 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 ในโลก <laughs> เราก็แบบ เราไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเนี้ยค่ะ เรา เรา ทุก ทุกทีเราจะเป็นการ reaction เนาะ อ่ะ เรื่องนี้ก็ให้ เก้าจุดห้า เพราะว่าส่วนใหญ่เรื่องดราม่าเนี่ยฟาร์มจะให้ เก้าจุดห้า คือจะหักจุดห้า แต่ถ้าดราม่าหนักๆ แล้วอ่านแล้วงง เอ๊ะ แต่ว่าสนุก แต่ก็มันมีคำว่า เอ๊ะ เนี่ย ก็คือคะแนนก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าฟาร์มชอบทุกเรื่องที่ฟาร์มอ่านเนาะ อ่ะ มาเรื่องที่สามมาเลย เรื่องนี้นะคะ ขอเกริ่นก่อน เป็นเรื่องที่ไปดูรีวิวเหมือนกัน ไปดูรีวิวช่องช่องหนึ่ง เขารีวิวจำไม่ได้แล้วว่าช่องไหน เขาพูดชื่อนี้มาแบบ เฮ้ย ช่วงนี้เรากำลังติดคู่จิ้นคู่นี้มาก นั่นคือกุ๊กกับวีใน บี ที เอส นะคะ ก็คือติด ติดมาก คือถ้าให้เปิดก็คือแบบเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นหลายๆด้อมรวมกัน คือแบบอ่านไม่ทัน แต่บางอันเนี่ย คืออ่านแบบ สองสาม ตอนแรกก็คือแบบไม่ได้อะ รู้สึกแบบไม่ได้ ไม่ใช่ทางเรานะคะ อ่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องสมุททาลัย เป็นแนวย้อนยุคนิดๆ กับชาติมาเกิดหน่อยๆ อ่ะ เรื่องนี้เนี่ยสำหรับฟาร์มให้ keyword นี้เลย เป็นเรื่องการกลับชาติมาเกิดของหนึ่งพัชระ แต่มีหนึ่งคนที่ถูกจองจำให้อยู่ที่เดิม ไม่ได้ถึงกับอยู่ที่เดิม แต่เป็นการให้อยู่ตรงนั้น รอคนนี้มานะคะ ก็เริ่มต้นเรื่องด้วยหนึ่ง เอ่อ นักแสดงหนุ่มนะคะ ก็คือหนึ่งพัชระเนาะ เป็นการรับเล่นเป็นบทร้ายครั้งแรก น่าจะครั้งแรกนะ แล้วเรื่องเนี้ยได้ไปใช้สถานที่ ก็คือวังสมุททาลัย พอหนึ่งพัชระแบบจำได้เลยว่าหนึ่ง เอ่อ ขอเรียกหนึ่งละกันเนาะ หนึ่ง ตื่นสาย แล้วก็เดินทางมีความล่าช้าเรื่องจราจรอะไรเงี้ย กว่าจะไปถึงวังเนี่ย ก็ช้าใช่ไหม แต่พอไปถึง ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันคุ้นที่นี่ ฉันคุ้นเคยกับสิ่งนี้ ฉันมีความคิดถึง ทำไมวังนี้ดูเรียกเรียกร้องฉันมาก มีความแบบ มีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่านะคะ แล้วก็ช่วงเวลาการถ่ายทำ การบวงสรวงนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้น เลยทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะจ๊ะ เขามีสิ่งที่มองไม่เห็นจำนวนเยอะมากๆ และมีหนึ่งคน หนึ่งตัว หนึ่งคนก็ได้อะ หนึ่งตนอะ อยู่กับเขาด้วย ซึ่งถ้านำในนั้นก็คือเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดของที่สุดเลย ในวังนี้ พอมีความรู้สึกเยอะขึ้น มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งก็เลยได้รู้จักกับพี่สมุทร ยิ่งรู้จัก ยิ่งคุ้นเคย ยิ่งรู้สึกว่ามีคำตอบที่ต้องหา แต่ว่าการถ่ายทำเนี่ย มันไม่ได้มีเรื่องราวจากฝั่งพี่สมุทรอย่างเดียวนะสิ มันจะมีฝั่งคนที่จ้องจะทำร้าย ทั้งตัวพี่สมุทรและตัวหนึ่ง จะเป็นใครนะคะ ก็อยากให้ลองไปอ่านเนาะ แต่ว่าคนเนี่ย ฟังเรา ฟังฟาร์มพูดเนี่ยก็คิดว่าแบบ ทำไมพี่หนึ่ง เอ่อ พี่สมุทรไม่ช่วย โดนทำร้ายอะไรเงี้ย บางครั้งเนี่ย ไอคนที่จ้องจะทำร้ายมันใช้มนต์ดำ มันใช้สายดำ เออ มันใช้สายดำ <laughs> มันใช้แบบอะไรนะ สิ่งไม่ดีมาทำร้ายอะ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วเนาะ คนดีกับคนไม่ดี อ่ะ ก็เหมือนนางเอกกับตัวร้าย ถ้านางเอกอยากสู้ตัวร้าย ก็ต้องมีความร้ายในตัว แต่ว่าไม่ใช่ร้ายแบบทำร้ายคนไปทั่ว ก็จะทำร้ายคนที่มาทำร้ายเขา ถูกไหมคะ แต่ว่าตัวพี่สมุทรเนี่ย มันคล้ายๆเหมือนเป็นผีที่ถูกจองจำ ใช่ไหม ในเรื่อง ก็เลยทำให้ว่าบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะช่วยไม่ได้นะคะ ก็ แต่ว่าพูดคำเดียว คนที่จ้องจะทำร้ายเนี่ย เป็นคนใกล้ตัว แต่ฟาร์มจะไม่บอกนะคะว่าเป็นคนใกล้ตัวฝั่งไหน และไม่ใช่ว่าคนใกล้ตัวจ้องจะทำร้ายนะคะ คนรอบตัวเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ในชาติที่แล้วด้วยนะคะ ว่าไม่ใช่แบบบางคนมาเป็นเพื่อนในชาตินี้แล้วแบบ อ้าว มาเจอคนนี้ มาเจอเหตุการณ์นี้ อ้าว แต่ว่าไม่ได้รู้จักกันตั้งแต่ชาติที่แล้วนี่ ทำไมต้องมาทำร้าย มันรู้จักกันหมด มันไม่ใช่ไม่รู้จัก มันเป็นเชื่อมโยงนะคะ ก็ เรื่องนี้คลิปนี้ก็จะดูแบบงงๆ เอ๊ะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าฟาร์มก็แบบ นี่ค่ะคือสิ่งที่ฟาร์มเขียน จริงๆมันมีหลายแผ่นมาก อันนี้คือเป็นตัวที่แบบ เราเอาทุกเรื่องมากลาง แล้วเราอยากรู้ เราอยาก เราอยากได้ว่าเรื่องไหน จะอยู่ใน อี พี หนึ่ง ของแนะนำนิยายในจอยลดา เราก็เลือกมาสามเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องสุดท้ายเนี่ย ฟาร์มให้สิบเต็มสิบ สำนวน ความรู้บางอย่าง การพูด สตอรี่ของเรื่องคือดีมากมาก ไม่ใช่ว่าสองเรื่องข้างบนไม่ดีนะคะ ฟาร์มอะเรียนเรื่องการเขียนสตอรี่มา เขียนบทมา นิดๆหน่อยๆ ก็เลยรู้ว่าเรื่องเนี้ย จริงๆมันไม่จำเป็นต้องดราม่า มันฉีกกฎได้อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเราก็เคารพ เคารพผู้เขียนนะเนาะ เราก็จะคิดนู่นคิดนี่ ทุกคนมีจินตนาการเป็นของตัวเอง นะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะแบบง่วงๆนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันสามเรื่องอะ แล้วมันมีการเล่าแต่ละเรื่องเนี่ย มันก็จะใช้เวลานาน ซึ่งฟังว่านะคะ คลิปเนี้ยเนี่ย ถ้าผลตอบรับดี อี พี ที่สองมาแน่นอนค่ะ เออ ชื่อคลิปนะคะ ฟาร์มยังจะไม่เขียน อี พี หนึ่ง เนาะ จะเขียนเป็นการแนะนำนิยายในจอยลดา แล้วก็แฮชแท็กแต่ละคู่ไว้ แล้วถ้าสมมุติ คอมเมนต์ กดไลค์ ยอดวิว เยอะ เป็นกำลังใจให้ฟาร์ม อาจจะแบบ คอมเมนต์สัก สี่สิบ สามสิบ กดไลค์สัก หนึ่งร้อย ยอดวิวสัก สี่ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย ฟาร์มก็จะได้กลับมาทำ นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ฟาร์มเนี่ย list ชื่อนิยายที่อยากแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ล่าสุด เรื่องที่เพิ่งแต่งเมื่อสองเดือนที่แล้ว เรื่องที่แต่งเมื่อสองปี สามปีที่แล้วนี้ก็คือเขียนไว้หมดนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฟาร์มด้วย และเดี๋ยวฟาร์มเนี่ย จะ ฝาก ให้ทุกคนนะคะ ไปกด ติดตามนะคะ Instagram ของนักแสดง ที่เป็น เอ่อ เป็นการยืมตัวละครนะคะ มาจาก ซีรีส์หรือว่าชีวิตจริง ก็ถ้าไอ Instagram อันไหนนะคะ ที่ฟาร์มสามารถหาเจอหรือว่าก๊อปลิงก์ทันนะคะ ไม่ใช่ก๊อปลิงก์ทัน ก๊อปลิงก์มาวางให้ได้นะคะ เดี๋ยวฟาร์มจะวางไว้ใต้คลิป แล้วถ้าใครนะคะ อยากแนะนำ เอ่อ นิยายแบบสนุกสนุกนะคะ ช่วงนี้ฟาร์มติดนิยายแบบกลับชาติมาเกิด เกิดใหม่ มาเฟีย แวมไพร์ อะไรเงี้ย ก็คือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ยิ่ง ยิ่งช่วงนี้ถ้าเป็น kookv นะคะ หรือ อวี ออฟกันเนี่ยก็คือแนะนำมาได้เลย จริงๆ อยากให้แนะนำอะไรที่มันใหม่ๆนะคะ ที่คิดว่าฟาร์มยังไม่เคยอ่าน เป็นนิยายใหม่ก็ได้นะ ที่กำลังแต่งอยู่ณปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะแนะนำได้ เสียงรถนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเสียงรถฟิว ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เพราะวันนี้เป็นคลิปที่ยาวนานมาก คือฟาร์มอัด สี่สิบ นาที เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปตัดให้มันสั้นแล้วก็กระชับ ส่วนคลิป reaction นะคะ ก็จะมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ เพราะตอนเนี้ยรอเช็คเทป ไม่ใช่เช็คเทปสิ เช็คคลิปอีกหนึ่งรอบ และเดี๋ยวจะส่งคลิปเนี่ยให้เพื่อนช่วยเช็คอีกหนึ่งทีนึงค่ะ ก็วันนี้ไปแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ คลิปนี้ขอ สามร้อย วิว แล้วก็ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ อี พี สองมาแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย